เริ่มต้นด้วยการเชื่อว่าพระเจ้าทรงแสนดี โดย กาเบรียล ติโยโน ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI หลายครั้งในชีวิตเราทุกคนคงเคยพูดว่า ขอบคุณพระเจ้า หรือพระเจ้าดี แต่ทางเลือกและวิถีชีวิตของเราสะท้อนสิ่งที่เราพูดหรือไม่ สำหรับฉันมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป ฉันเติบโตมาในฐานะคริสเตียน และฉันได้รับการสอนเสมอว่าพระเจ้าดี ฉันเคยเห็นพระองค์ทำสิ่งดีต่างๆในชีวิตของฉัน แม้ว่าฉันได้เห็นการอัศจรรย์ต่างๆเหนือชีวิตของฉัน แต่ฉันก็ยังคงมีความสงสัยและความกลัวบ้างบางครั้งในสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้ฉันทำ มีช่วงเวลาหนึ่งที่พระเจ้าทรงใส่บางสิ่งไว้ในใจของฉัน ให้ฉันปล่อยความสัมพันธ์หนึ่งไป ซึ่งก่อนหน้านี้ฉันเคยมีประสบการณ์และเห็นว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและทรงแสนดี เมื่อพระองค์ทรงเรียกให้ฉันปล่อยวางสิ่งต่างๆ แต่ความต้องการของฉันสำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้บดบังฉันจากการได้เห็นว่าทางของพระเจ้านั้นดี ฉันจึงเดินหน้าต่อไปในทางของตัวเอง และตัดสินว่าทางของพระเจ้านั้นไม่ดีพอ ไม่นานนักฉันก็พบว่าฉันคิดผิด ความสัมพันธ์นี้จบลงด้วยการดึงฉันออกห่างจากพระเจ้า ฉันฟุ้งซ่านและมองไม่เห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ฉันทำ การเขียนหนังสือที่พระเจ้าทรงใส่ไว้ในใจของฉันนั้นล่าช้าออกไป และฉันไม่สามารถถวายตัวได้อย่างเต็มที่ด้านงานรับใช้ในพันธกิจต่างๆที่คริสตจักร เพราะว่าพระเยซูไม่เคยเป็นศูนย์กลางในความสัมพันธ์ของเรา และเราสองคนไม่ได้เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณ ฉันตระหนักว่าถ้าหากฉันยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ฉันคงไปไม่ถึงจุดหมายที่พระเจ้าทรงตั้งไว้สำหรับชีวิตของฉัน ในที่สุด ฉันกล้าที่จะเชื่อว่าทางของพระเจ้านั้นดีที่สุด และเชื่อฟังพระองค์ และปล่อยความสัมพันธ์นั้นไป ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็ได้เห็นการทรงนำของพระองค์เคลื่อนไหวในชีวิตของฉันมากกว่าแต่ก่อน พระเจ้าทรงเปิดประตูสำหรับฉันในการเป็นผู้นำในพันธกิจคนโสดที่คริสตจักร แม้ว่าฉันเข้าร่วมพันธกิจนี้ได้เพียง2 เดือน ฉันได้รับเชิญให้พูดแบ่งปันคำเทศนาและเป็นผู้นำนมัสการในพันธกิจคนโสดในวันคริสต์มาส และได้เห็นว่าคำแบ่งปันของฉันสะท้อนไปถึงคนอื่นๆ ในฤดูกาลต่างๆของชีวิตพวกเขาอย่างไร ซึ่งหลายคนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ยิน ฉันยังได้รับการให้กำลังใจโดยวิธีที่พระเจ้าทรงใช้งานเขียนของฉัน Living Revelations แตะต้องใจคนอื่นๆ บางคนได้เขียนคำพยานเพื่อแชร์ว่าพวกเขาชื่นชมผลงานนี้อย่างไร ฉันได้เห็นข้อพระคำในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 20 เป็นจริงในชีวิตฉัน ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา พระเจ้าทรงมอบสิ่งที่เกินจินตนาการไว้ให้ฉัน พระองค์ทรงเปิดประตูในงานพันธกิจของฉัน และพระองค์ทรงเคลื่อนไหวมากขึ้นในชีวิตของฉัน จากเหตุการณ์นั้นช่วยให้ฉันได้รู้ถึงความจริงที่สำคัญว่า การตระหนักถึงความดีงามของพระเจ้านั้น จะทำให้เราเดินในการเชื่อฟังเพื่อไปสู่จุดหมายของเรา ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่า หลายครั้งที่เราพลาดพระพรของพระเจ้า โดยการปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระองค์ เป็นเพราะว่าเราปฏิเสธที่จะเชื่อว่าทางของพระองค์นั้นสมบูรณ์ ฉันได้เรียนรู้ในทางที่ยากลำบากนี้ว่า ทางของพระเจ้าอาจไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเป็นทางที่ดีที่สุด แต่ทางของพระองค์นั้นดีที่สุดเสมอ การเผชิญหน้าครั้งแรกของซีโมนเปโตรกับพระเยซู เป็นตัวอย่างที่ดีถึงความสำคัญในการไว้วางใจในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทำ ในพระธรรมลูกาบทที่ 5 เราเห็นว่าพระเยซูทรงขอให้เปโตรเดินเรือออกไปจับปลาในน้ำลึกอีกครั้ง เปโตรเพิ่งใช้เวลาทั้งคืนในการจับปลา แต่ไม่ได้อะไรเลย เขาตอบสนองต่อพระเยซูว่า อาจารย์ เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำขอของท่าน เปโตรรู้สึกหมดแรง และวิธีที่เขาตอบสนองนั้น ชี้ให้เห็นว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าความคิดของพระเยซูนั้นดี แต่แม้ว่าเขาอาจจะสงสัยและรู้สึกลังเล เขาก็ทำมันอยู่ดี แล้วผลลัพธ์คืออะไร มีพระพรมากมายตามมา เปโตรและเพื่อนชาวประมงคนอื่นๆของเขาจับปลาได้จำนวนมากจนอวนเริ่มขาด และในพระธรรมลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 9 กล่าวว่า เมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้ว ก็ทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซู เนื่องจากเขากับคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันประหลาดใจเรื่องปลาที่เขาจับได้นั้น ซึ่งพระธรรมตอนนี้ได้ตอกย้ำฉันอีกครั้ง เปโตรได้ตระหนักถึงความดีงามของพระเจ้า ถ้าหากว่าเขาทำตามความรู้สึกของเขาเองและไม่เชื่อฟังพระเยซู เขาคงไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาอยู่ คืออยู่ที่พระบาทของพระเยซูด้วยความยำเกรงในฤทธิอำนาจของพระองค์ บางทีเราอาจเป็นเหมือนซีโมนเปโตร แต่ในประสบการณ์ของเขาแสดงให้เห็นว่าความรู้สึกของเราไม่จริงเสมอไป พระเจ้าต้องการปกคลุมเราด้วยความดีและการอวยพรที่มาจากพระองค์ แต่มันต้องเริ่มต้นด้วยการเชื่อฟัง เราจะตอบสนองพระเยซูเหมือนกับซีโมนเปโตรผู้นี้หรือไม่ แล้วพูดว่า เพราะว่าพระองค์ตรัส ข้าพเจ้าจึงทำ หากคุณไม่เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตคุณ ตอนนี้เป็นโอกาสที่คุณจะได้เห็นความดีงามของพระองค์เทลงมาในชีวิตของคุณแล้ว และถ้าหากว่าคุณเคยเห็นพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณแล้ว จงเชื่อว่าพระองค์จะทรงกระทำอีกครั้งหนึ่ง เราจะทำตามสิ่งที่พระเยซูทรงตรัสให้เราทำโดยความเชื่อหรือไม่ แม้ว่าความรู้สึกของเราจะยังสงสัยอยู่ เราจะตระหนักถึงความจริงอันเรียบง่ายนี้หรือไม่ ว่าพระเจ้าทรงแสนดีเสมอ เราไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตราบใดที่เรากำลังเดินกับพระเจ้า ความดีงามของพระองค์จะติดตามเราไปเสมอ ดังที่พระธรรมสดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 6 กล่าวว่า แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า ไม่มีสิ่งใดดีไปกว่าการได้อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้า